สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลี้ยงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลยันม่าหนึ่งร้อยสี่สิบ แอล นะครับผมรุ่นเก่านะครับรุ่นนี้เป็น รุ่นรูปโลกนะครับ นี่ครับด้านข้าง ของกล่องนะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล นะครับ วันเดือนปีผลิตนะครับ ยี่สิบทับสิบ ปีหกสิบนะครับ เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ หาบัตรแกะได้น้องเดี๋ยวแกะ กล่องกันให้ดูเลยครับ เมื่อเช้านี้ก็ส่งลูกค้าจังหวัดชัยนาทนะครับหนึ่งเครื่องครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล นะครับ แต่ว่าลูกค้าเมื่อเช้าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องลองเครื่องไปนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปลองเอง นี่ครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถมพวก ผงกันสนิมนะครับ ผงกันสนิมแล้วก็พวกคู่มือครับ คู่มือ ตัวนี้ก็รับประกันสองปีครับ แล้วก็มี เครื่องมือนะครับเป็นพวกประแจอยู่ข้างในนี้ครับ แล้วก็ปลายท่อไอเสียนะครับ นี่ครับปลายท่อไอเสีย เอาออกเลยบาทห้อง เครื่องนี้ตั้งแต่ปีหกสิบนะครับ ทางร้านเรายังสต็อกของไว้นะครับ ยังพอมีเหลือนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ แอล นี่ครับ เดี๋ยวแกะมาให้ดูนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล นี่เหลืออยู่ สองเครื่องนะครับตอนนี้ แต่ว่าถ้าหนึ่งร้อยหกสิบ แอล นี่ หมดแล้วนะครับ สินค้าหมดแล้วครับผม เลิกผลิตไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ก็จะแถมเสื้อมาให้ด้วยครับ สีขาวยันม่านะครับ แล้วก็ สีกรมนะครับ สีเทาครับสีเทารักเดียวใจเดียวยันม่า ใส่ปะ ร้อยสี่สิบเนี่ยแต่ก็แรงนะครับผม แรงกว่าร้อยห้าสิบตัวใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับเครื่องใหญ่มากครับ พับกล้องอะตั้งไว้เด้อ พับแล้วก็ตั้งไว้นะ นี่ครับ นี่ก็จะแถมน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะครับน้ำมันเครื่อง ของยันม่านี่ก็น่าจะสี่ลิตรนะ ตัวนี้ครับ แม่นบ่ โอ้ห้าลิตรครับ น้ำมันเครื่องก็ ห้าลิตรนะครับ นี่ครับ น้ำมันเครื่องห้าลิตร นี่ครับ ร้อยสี่สิบ แอล เจ้าโลกนะครับ เหลืออยู่สองเครื่องนะครับตอนนี้ นี่ครับรับประกันสองปีเต็มนะครับ นะครับด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ท่อเสียใหญ่มากครับ เท่าๆกับร้อยหกสิบ แอล ได้นะครับดิ อันนี้ก็เป็นพวก ระบบ ปิดเปิดไฟหน้านะครับ ปิดเปิดไฟหน้า แต่ถ้าตัวร้อยหกสิบ แอล นี่หมดแล้วนะครับไม่มีครับ เหลือเฉพาะร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้ทางร้านมีบริการจัดส่ง ทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับ ทั่วไทยนะครับผมส่งได้ทั่วไทย แต่ว่าถ้าบ้านลูกค้าอยู่ เอ่อใกล้ร้านเรานะครับร้านเราอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธร ทางร้านไปไปก็ไปส่งให้ได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ร้านไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้นะครับ นะครับอย่างสวยเลยครับ เอาไปใส่อีแตนนี่สบายเลยนะครับ นี่ครับ ทนทานแรงจัดประหยัดน้ำมันนะครับ ยันม่า เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ถ้ารุ่นติดไดสตาร์ทไม่มีของนะครับของหมดแล้วครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ